สวัสดีครับ ก่อนหน้านั้นนะครับที่เราเรียนท่าพื้นฐานไปนะครับจะมี Grapevine L back Step Touch แล้วก็ Rock back แล้วก็ Step knee 4ท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับครูคิมจะ มีท่านะครับที่มาบอกว่าจะทำยังไงบ้างนะครับที่เราเต้นข้างขวา เสร็จแล้วเราจะออกข้างซ้ายได้ยังไงนะครับครูคิมจะบอกว่าเราจะแปลงท่านะครับจาก Step Touch มากลายเป็น Step Touch Single Single Double แล้ว Rock back แล้วก็ Step knee นะครับมันก็จะทำข้างขวาเสร็จแล้วออกข้างซ้าย โดยท่าที่จะเปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายนั่นคือท่า Step Touch Single Single Double นะครับคล้ายๆกับ Leg Curl Single Single Double นะครับเรามาดูกันว่ามันจะทำจากขวาไปออกข้างซ้ายได้แบบนี้ครับไปดูนะครับท่าแรกเป็น Grapevine L back เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้นะครับเราจะทำ Single Single Double นะครับ Step Touch ขึ้นไปนะครับ Single Single Double นะครับเสร็จแล้วเห็นไหมมันออกด้านซ้ายแล้วนะครับเราก็ทำ Rock back ต่อทางซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ step knee หน้าและหลัง step knee หน้าและหลัง เห็นไหมครับจะออกด้านซ้ายแล้วนะครับซ้ายต่อไปก็เริ่มเป็น Grapevine L back นะครับ แล้วก็ Single Single Double Tap นะครับ Single Single Double แล้วก็ออก Rock back นะครับออก Rock back ทางขวานะครับ step knee หน้าและก็หลัง step knee หน้าแล้วก็หลัง แบบนี้นะครับทีนี้เราจะทำบล็อกนี้นะครับ1รอบนะครับขวาและซ้ายนะครับเตรียมตัวครับ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 rock back ครับ1 2 3 4 5 6 step knee 1 2 3 4 5 6 7 8 grapevine ทางขวาครับลงไปนะครับ3 4 5 6 step touch single double 1 2 3 4 5 6 7 8 rock back 3 4 5 6 7 8 step knee หน้าและหลัง หน้าแล้วก็หลัง นะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับท่าที่ใช้เปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายไม่จำเป็นจะต้องเป็นท่าสุดท้ายนะครับแต่ EP นี้คลิปนี้คิมจะใช้ท่าที่บังคับเปลี่ยนขวาไปเป็นซ้ายจะใช้ท่า single single double นะครับเราจะไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับจะเป็นท่าที่ 1 ท่าที่ 2 ท่าที่ 3 แล้วแต่นะครับว่าเราจะออกแบบบล็อกเป็นแบบไหนนะครับยังไงแล้วถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ EP นี้มีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากได้ท่าไหนคอมเมนต์ใต้คลิปครูคิมทราบด้วยนะครับเจอกันใน EP หน้าจะเป็นท่าอะไรนั้นนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ